มาแล้วมาแล้วมาเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเน็ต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 
อ๋อโดน หลังเหรอ
อือฮึ เพื่อนกูนอนเนี่ย
แค่กูสามารถจ้างจ้างเอเจนต์ได้หนึ่งหนึ่งตัว ใช้อะไรดีวะ
ชนจนรถพัง โอ้ หนึ่งสี่แล้วเหรอ ลูกซองสองบอกคิดว่าจะรอดเลยนะ มันอยู่ข้างบนออกลงมาแล้วเหรอ ว้าว ไม่ไงอ้าว กูแฟด ระวัง ยีนี่ กำลังจะยิงเลย
นี่ไง มีรูมีรูอยู่
ก็ไม่ฟังกูกูเดินไม่ได้ไอ้เหี้ย หมดเวลามั้ง เมื่อกี้เห็นนับถอยหลังอยู่ข้างบน
มันยิงซ้ำได้มันยิงซ้ำได้
อ๋อเหรอ ตอนนั้นแหละเว้ย งั้นตอนนั้นที่มึงยิงซ้ำต่อพีระมิดป่ะ
ต่อพีระมิดดีกว่า
มายิงข้างหลังกู
อ่ะ เรียบร้อย
อยู่ในห้องไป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 กูมาแค่นั้นแหละกูมาแค่นั้น
ปล่อยไปปล่อยไป เนียนเนียนไปวาง
ถอยมาไอ้เหี้ยนี่
หิวหน่อย
เฮ้ย อืมโคตรตึง นี่ไง
ใบแล้วก็ตาย
เกือบตายครับ พี่เกือบตายครับพี่เกือบตายครับ สวยครับหมอ เก่งมากครับหมอ
นี่ อะไรเนี่ย
นั่งไม่ทัน
หมอเก็บสี่ไม่ได้เพราะกูฆ่าไปแล้วตัวหนึ่ง
โอ้ฆ่าไปแล้วตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ย แม่งไม่หันข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอหมองี้ก็ได้หมอ ไอ้หมอ
<laughs>